บ้านพัก มีบ้านพักตากอากาศนะคะเนี่ย นี่บ้านพักตากอากาศสามหลัง หลังที่สี่อยู่ จะอยู่อีก หลังที่สี่อยู่ตรงโน้น เนี่ย ตอนนี้ก็หน้าหนาว หลังที่สี่ นี่ค่ะ นู่นค่ะ หลังที่สี่ เนี่ย ภูมิทัศน์ดีมากเลยนะคะ นี่ ให้เช่า สำหรับใครอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจเด้อ ติดต่อมาได้ มีทั้งให้เช่ารายวันรายเดือน นอนชมอีเกิ่งยามกลางคืน ยามกลางเว็นกันเบิ่ง ชมนกชมหนูชมงัวชมหยังไปค่ะ เนี่ย อากาศดีมาก น้ำไฟฟรีค่ะ ไฟใส่ไฟทางไฟถนนค่ะ นู่น ติดกับวัดด้วยค่ะ ติดข้างหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาล น้ำใช้น้ำตรงไหนรู้ไหม นั่นฝั่งโน้นจะมีหนองน้ำนะคะ ไปอาบน้ำฟรีได้เลยค่ะ ราคาถูก ราคากันเอง ติดต่อราคาได้นะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ด่วนด่วนด่วน